การตดหรือผายลมนะคะ ประโยชน์มากมายที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลายๆคนนะที่มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราจะตดเวลาที่เราจะผายลมรู้สึกว่าต้องเกร็งๆอะไรอย่างนี้นะพี่กานต์จะบอกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย
Wow.
เพราะว่าคนที่สามารถที่จะตดหรือว่าผายลมได้ตามปกตินะแสดงว่าลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดีทำงานได้มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ตดเลยในแต่ละวันนะสิ่งที่จะตามมานะก็จะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อรู้สึกว่าจุกแน่นอาหารไม่ย่อยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้ตดนะแสดงว่าลำไส้ของเรามีการบีบตัวที่ดีนะคะ และทำให้ไล่แก๊สที่มันอยู่ในระบบทางเดินอาหารเนี่ยออกไปข้างนอกได้นะคะ ซึ่งมันจะมี 4 อย่างนะที่เป็นข้อดีนะคะ ก็คือ 1. บ่งบอกถึงประสิทธิภาพการทำงานของลำไส้นะคะ ดีมากๆเลย 2. ลดอาการท้องอืด 3. ลดอาการท้องเฟ้อและช่วยในเรื่องของการย่อยได้ด้วย แล้วก็ 4 ก็คือลดการหมักหมมของอาหารค้างในลำไส้ใหญ่